นี่ค่ะ ผัดหมูให้สุก เราก็จะไปเทใส่หม้อข้าวต้ม ข้าวต้มหมูสับแบบง่ายๆ เคล็ดลับอย่างหนึ่งตอนที่เราผัดหมู เราใส่ซีอิ๊วขาว เราใส่ซีอิ๊วดำลงไปด้วยนิดนึงเพื่อหมูของเราเปลี่ยนเป็นสีน้ำตาล เด็กๆบ้านนี้ชอบมาก ทำอะไรให้ทานต้องมีซีอิ๊วดำลงไปด้วย เรียบร้อยพร้อมเสิร์ฟ เรียบร้อยพร้อมเสิร์ฟ มาทานด้วยกันค่ะ โรยหน้าด้วยผักชี ผักชีหอมๆ มาค่ะเพื่อนๆค่ะ มาทานด้วยกันนะคะ ข้าวต้มหมูสับ รสเด็ดสูตรเด็ด สับหมู สับหมู ซื้อเนื้อหมูสเต็กมาสับเอง ทำไมแม่สมศรีไม่ใช้เนื้อหมูที่เขาสับมาบดละเอียดมาให้ เพราะว่ารสชาติจะต่างกันนะคะ เคยใช้แล้วเนื้อหมูที่เขาบดมาเด็กๆไม่ชอบนะคะ บอกว่ารสชาติเป็นแปลกๆนะคะ วันนี้ที่ทำให้เด็กๆกิน พอเราซื้อเนื้อหมูที่เป็นเนื้อหมูสเต็กอย่างดีเราเอามาสับเองนะคะ เราก็มาผัดใส่กระเทียม ใส่ซีอิ๊วดำลงไปนิดนึงเพื่อเพิ่มสีสันของข้าวต้มของเรา พอเราผัดหมู พอสุกเราก็มาเทใส่หม้อข้าวต้มที่เราได้ต้มไว้นะคะเพื่อนๆค่ะนี่นะคะเคล็ดลับความอร่อยอยู่ตรงนี้เลยนะคะ มาทานด้วยกันนะคะ เด็กๆบ้านนี้ก็แบบถูกใจชอบมาก ต้องเป็นข้าวต้มที่บอกว่าสีน้ำตาลนิดๆ เพราะว่าใส่ ซีอิ๊วดำเพิ่ม เพิ่มสีสัน โรยหน้าเราเสิร์ฟด้วย โรยหน้าด้วยผักชี เราเตรียมไว้เรียบร้อย นี่แหละค่ะ เมนูง่ายๆของแม่สมศรี ฉบับเร่งด่วน ที่ทำเองกินเอง ทำเองกินเองเมนูง่ายๆในต่างแดนของเรา มาค่ะเพื่อนๆค่ะ ข้าวต้มหมูสับ แม่สมศรีชอบกินกระเทียมมาก ใส่กระเทียมไปเยอะมาก เราก็จะโรยหน้าด้วยผักชี ที่แม่สมศรีซื้อมาเตรียมไว้ใส่ข้าวต้มหมูสับนะคะ ล้างอย่างดีนะคะ ถึงว่าผักชีของเราจะซื้อมาแบบไม่ เอ่อ ดูเราดูว่าสะอาดแต่เราต้องล้างไปล้างก่อนนะคะเพื่อนๆค่ะ เพื่อความปลอดภัยของเรา นี่ค่ะแม่สมศรีเข้าครัว ทำง่ายๆเมนูง่ายๆสำหรับเช้านี้ มาทานด้วยกันนะคะข้าวต้มหมูสับแบบ เร่งด่วน ใช้เนื้อหมูที่สับเอง ตอนนี้เสียงเปลี่ยนเสียงหายไปแล้วเสียงเปลี่ยน จะขออนุญาตล้างผักชีและก็ จะเสิร์ฟข้าวต้มหมูสับให้พ่อใหญ่กับเด็กๆแล้วค่ะ เรียบร้อยพร้อมเสิร์ฟนะคะ สูตรใครสูตรมัน ทำอะไร เราชอบรสไหนเราใส่ไปเลยนะคะทำไมวันนี้เสียงหายเสียงหาย อยู่ดีๆเสียงก็หาย